สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นตอบคำถาม แล้วเราจะมีปุ๊บนี่สมาร์ทโฟนคนละเครื่องก็คือเป็นตัวช่วย
เรียกอะไรนะ
สมาร์ทโฟน
อ๋อไอ้สัตว์มาเจ๋งเฉียบ
เราจะมีตัวช่วยคือสมาร์ทโฟนก็คือเราสามารถที่จะพิมพ์หาข้อมูลได้จะเว็บไซต์ไหนก็แล้วแต่แต่ว่าคนถูกแค่คนเดียวนะ
เอาคนถูกคนเดียวเลย
ใช่แล้วก็อีกสองคนเนี่ยโดนทำโทษอะไรวะอุ๊ด
นี่ไง
นี่อันนี้
โอ้ย
นี่ไง
โอ้โหเหี้ยอันนี้ทิ้งไปเลย
ไอ้สัสแล้วมึงเอาขึ้นมาทำไมเมื่อกี้
นี่ไง <laughs> เอามาไว้เก๋ๆเฉย
ไอ้สัตว์
ไอ้เดี๋ยว คนจะตอบปีบไก่นะ
คนจะตอบก็คือคว้าไก่คือต้องแข่งกันคว้าด้วยอ่ะ
มาทุกคนพร้อมนะฮะ
พร้อม
พร้อมครับผม
คำถามแรกนะฮะจะเป็นคำถามเกี่ยวกับระบบสุริยะคำถามแรกเลยนะครับถามว่าดาวอะไรที่อยู่ไกลที่สุดจากดวงอาทิตย์นะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วผมดาวเนปจูนครับ
เอ้ยถูก
แล้วมึง search ยังอ่ะ
เอ้าก็คนมีความรู้อ่ะ
โอ้โหฉลาด
เอ้าฉลาดอ่ะ
ไอ้เหี้ยฉลาดเฉยเขาให้ search ก่อน
ก็เรียนอ่ะผมเรียนมาทำไมอ่ะคนเรียนมา
ตอบผิดนะครับ
อะไรวะ
อุ้ย
อุ้ย
เหี้ยเสียวแทนไอ้สัสเหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเสียวแทนของกูเลิกเลยวะ
เฮ้ยทำไมแก๊สมันแน่นๆวะหูเจ็บแน่เลยอ่ะ คำถามต่อไปเลยนะครับยาวเลยนะฮะเป็นระบบสุริยะเหมือนเดิมนะครับผมคำถามมีอยู่ว่าดาวอะไรที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดครับ
โอ้ ดาวพุธดาวพุธ
ถูกต้อง
สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยกูได้เปรียบอันนี้งานนี้กูได้เปรียบ
ไอ้เหี้ยระบบดวงดาวมึงเหี้ยอะไรเนี่ย
คำถามสุดท้ายเกี่ยวกับระบบสุริยะ
โอ้ย
คำถามสุดท้ายละ
มึงวางโทรศัพท์เลย มึงต่อยกูวางโทรศัพท์เอาถ้ามึงรู้อ่ะ มา
ถามว่าในระบบสุริยะดาวอะไรใหญ่ที่สุด
ดาวพุธ
มาเพื่อน
ไอ้ไอ้หยิบก่อนไอ้หยิบก่อน
ไก่ที่เมืองกูยอม
ตัวเนี้ยอีกแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้กูได้อยู่พฤหัสอ่ะเฮ้ยเราได้ไหมเนี่ยดาวอ่ะ
ไม่ได้ดิ
ได้แต่ผ่อน
มันไม่ทันอ่ะ
อะไรนะเดี๋ยวเมื่อกี้มุกเขาได้ดาวมั้ยเนี่ยเขาบอกได้ดาวผ่อนเป็นไง
เฉียบเฉียบเฮ้ยเราได้ไหมเนี่ยดาวอ่ะได้แต่ผ่อน
มาคำถามต่อไป
แก้ตัวสิวะ
วันลอบสังหารจอห์นเอฟเคนเนดีตรงกับวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรและคศอะไร
ชื่อคนอะไรวะ
จอห์นเอฟเคนเนดีเป็นอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐนะฮะ
ไอ้เหี้ยแค่ชื่อกูก็ปวดหัว วันลอบสังหาร เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยวันที่เท่าไหร่ครับผม
วันที่ 22 พฤศจิกา 2506 ตอนเที่ยงครึ่ง ตามเวลาท้องถิ่นครับผม
26 คศอะไรฮะ
คศอุ้ยคศเหรอ 2506 คศคศ
ไอ้เหี้ย
คศ
คือคอสออะไรวะ
ผิดครับไม่ได้ครับเอาคนต่อเอาไว้ที่ไหนฮะ
ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
1963
วันอะไรฮะเดือนอะไรฮะ
วันที่ 22 พฤศจิกาตอนเที่ยงครึ่ง
ถูกต้อง เอาไว้ก่อน
กูไม่ได้แค่คอสอง เดี๋ยว ไอ้เหี้ยบล็อกน้ำเมย์
โอ้ยท้องน้อย ไม่น้อยนะเยอะ โอ้ยท้องน้อย โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยทำไมพี่โดน4 นัดแล้วพี่ไม่เป็นเหี้ยเลยเหรอ
อึดต่อเลยเกมเร็ว
คำถามต่อมานะครับผมในประเทศบ้าง
อ่ะในประเทศดีบ้าง
คำถามนะฮะตั้งใจฟังดีๆนะฮะยาวนิดนึงนะครับคำถามมีอยู่ว่าอาณาจักรสุโขทัยตั้งอยู่บนเส้นทางการค้าผ่านข้ามสมุทรระหว่างอ่าวมอตมะและที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงตอนกลางคืนมีกี่อาณาเขตและกี่เมือง
โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โห
เหลือเวลา10 วินะครับคนดูรอนานนะครับ10 วิจะโดนลงโทษทั้งหมดนะครับ
ไอ้เหี้ย
10ครับ
มีสี่
เฮ้ยเฮ้ย
9
เฮ้ยสัตว์
อ่ะพี่มีทิศนะ
ทิศเหนือ
ทิศเหนือครับ
เมืองแพร
ถูกต้องครับ
หรือเมืองแพร่นั่นเอง
ครับผม
ทิศใต้
ครับ
เมืองพระบาง
เมืองพระบางครับ
หรือคือเมืองนครสวรรค์นั่นเองตอนนี้
ถูกต้องครับ
แล้วก็เมืองทิศตะวันตก
ครับผม
เมืองถอดหรือแม่สอดนี่เอง
ครับผมเมืองสุดท้ายฮะ
เมืองทิศตะวันออก
ครับผม
หรือเมืองสะค้า
ถูกต้องนะครับ
ไอ้เหี้ยแล้วกูได้ โอ้ย มึงกับกูเนี่ยไอ้เหี้ยนะ ตัวไอ้สัตว์เอว มึง ไอ้สัตว์ย้ายสุดตลอด
คำถามต่อมาฮะคำถามเกี่ยวกับวัชพืชนะฮะกัญชาเลขประจำของกัญชาคือเลขอะไรฮะ
แย่งกันมือน้ำผักไอ้สัตว์
เลขอะไรฮะ
วันกัญชาเลข420
ถูกต้องฮะ เอาเว้ยเอาเว้ย
ไอ้สัตว์กูต้องพิมพ์มือเดียวนะอีกมือนึงกูจะคอยคว้าไอ้สัตว์คำถามจะง่ายก็ง่ายจริงๆ
search ไอ้เหี้ยพอ search คำว่าเลขแล้วแหละเหี้ยนึกออกเลยสัตว์
เฮ้ย
ยังอยู่ในตระกูลของกัญชาอยู่นะครับ ถามว่ากัญชาประเทศไทยถูกกฎหมายหรือยัง
ยังครับผม
ยังถูกต้องนะครับ
โอ้จะง่ายก็ง่ายเกิน
กูก็สงสัยอยู่ว่า ถูกกฎหมายหรือยังอ่ะ
ยังไม่ถูกโอ้ยถ้าถูกกฎหมายเจอกัน
เด็กๆทุกคนอย่าพึ่งนะฮะพวกเราเอาแค่เอากัญชามาเป็นธีมของพวกเราเฉยๆนะครับ
แต่ว่าพวกเราสูบกันไม่เป็นนะครับ
สูบไม่เป็นนะครับผม
เป็นสัญลักษณ์ทางอิสรภาพ
ใช่ อิสรภาพนะครับเราจะออกตาสัญลักษณ์ทางตานะฮะ
อิสรภาพมากเลย
ถ้าเกิดถูกกฎหมายนี่ก็จะคุยกันอีกเรื่องนึง
ใช่
เราจะไม่ตอบคำถามแบบนี้เลย
ตอบหน้ามันไว้นะฮะ
แค่เลยคนเดียวเลย
มาขนาดต่อไปฮะให้เขียนอักษรภาษาไทยทั้งหมด4ตัวมีตอมันตักทอสันฐานชอกระเชอคอละคังฮะตอมันตักทอ
ตอมันตัก
ทอสันฐานชอกระเชอคอละคัง
ไอ้เหี้ยกูว่ามีลอกกันไหนไอ้อาร์นี่มองด้วย
ทอสันฐานคอละคังเอ้ยว่าโอ้ไม่ทันพี่กุ๋ยไม่ทันฮะ
ตอมันตักป่ะ
ถูกต้องฮะ
ขอฐานป่ะ
ขอฐานนะ
ชอกระเชอป่ะ
ชอกระเชอฮะ
คอละคังป่ะ
ถูกต้องครับ
ถ้ากูกดไปก็ผิดอยู่ดีอ่ะ
เอามันตักตอนฐานคอละคังชอบอะไรเนี่ยตอนตักเหี้ยเหี้ย
ไอ้หัวเข้าหัวออกอ่ะ
หัวเข้าหัวออก
เออต้องมีหัวเข้าหัวออกเว้ย
อาร์ตภาษาอะไรของมึงวะ
เออใช่หัวเข้ามึงถอดถุงตีหางเนี่ย
หัวเข้าไม่มี อะไรเนี่ยตอนตักเหี้ย
หัวเข้าหัวออกอ่ะ
หัวเข้าไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอ
มึงภาษาอะไรของมึงเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวนะเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่มีเหรอ
ไม่มีไอเวนไม่มีเลยไม่มีอยู่ในภาษาไทยเลยไอเวน
ไอ้อยู่
นะดูพี่กุ๊กกุ๋ยบ้างฮะคนละครั้งหรือบอมาวะน่ะ ต่อเป็นตัก
มองให้
สันฐานชอกระเชอ
เอ้ยพี่กุ๋ยตอบถูก
คนละครั้งตอบถูกแต่ไม่ทัน
โดนอยู่ดีโดนอยู่ดี
โดนอยู่ดีนะฮะ ตี
มึงอะชอบให้กูลุ้น อุ๊ดอุ๊ดกูว่ามันใกล้ไป โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูเก่งท้องยิงเก่ง
มาต่อกันด้วยภาษาไทยเหมือนเดิมนะฮะให้ทุกคนเขียน
โกงเหรอ
ลืมโกงเว้ยไอ้เอาไก่ไปนู่น
โทษ
สระรือสระลือสระลือสระลือ
ได้ฮะไอ้สัตว์
นะฮะสระ
ใช่วะ
สระลือสระรึ
นี่ดิพี่บัว
เฮ้ยใช่เหรอเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
ถูกต้องนะครับ
ใช่ได้ไงวะ
ใช่ดิ นั้น
เอาสระอายาวอย่างนี้เลย
ใช่ครับอันนั้นสระลือครับผม
แล้วกูอ่ะ
ก็ถูก
สระรือ
อันนี้ไอ้หัวเขาออกอีกแล้ว
มี
ตอนแรกคิดว่าไม่มีอ่ะไม่มีตัว
มันมีหัวเข้าหัวออกใช่ไหม
อันเนี้ยลือ
อันนี้
ไออาร์ตอะรือ อูถามรือกับลือลือไม่ใช่
ฟังผิด
รือ
รอเรือกับรอเรือ
รอเรือกับเป็นรอเรือรอริงเป็นรอริงเนี่ย
ทำไมรอลิงมีเรือ
ไม่เล่น
ไอ้เหี้ย
มุกเดิมๆไม่เล่น
ให้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย ผมต้องตี
คำถามต่อไปครับเกี่ยวกับสระเหมือนเดิมแล้วนะฮะ
สลายก็
มาครับง่ายๆเลยนะฮะสระเอือกับสระอัวครับ
อะไรนะ
สระเอือกับสระอัว สระเอือกับสระอัวนะฮะเอืออัวฮะ เอือโอนะฮะเอืออัว เอือสระอัว มาครับผมเอือ อันไหนคือเอือฮะ
อันนี้เอือเออือไม่เอกออ
ว้าวมันจะมีไม่เอก
ไปครับพี่ครับผม
มันจะมีไม่เอกได้ไง
เออือไม่เอกออ
มันจะมีไม่เอกได้ไง
เอานะ
อ่ะลอง
มึงลอง
นี่สองอันนี้
เอือกะอัวเอือกะเฮ้ย
ใช่ปะน่ะ
ถูกต้อง
ยังเปิดดูปะวะ
ไม่เปิด
ดูพี่กุ๊กกุ๋ยดิโอ้ผิดฮะยังผิดอยู่นะฮะ
ยังมีโครงกูเหี้ยสุดเลย
มาครับพี่เอครับ
โดนตลอด
โอ้โหพี่โดนเน้นๆเลยอ่ะพี่กุ๊กกุ๋ยนะฮะ
อะไรอ่ะไหล
อ้าวว้าว อ้าวแม็กหมด
อ้าว
โอ้แม็กหมดก็ถือว่าจบกันนะครับ
เกม จบแล้วเว้ย
เราดีใจขนาดนี้วะ
พี่กุ๊กกุ๋ยถือว่ารอดนะครับหมดจริงๆนะครับ
แอบไปเรียนติวพิเศษมาก่อน
กูพุ่งตรงนะกูพุ่งตรงเลยนะไอเอือกับอัวมั่ว เฮียกูมั่ว
ถูกเฉย
ถูกผมคิดในหัวน่าจะเป็นอันนี้แหละมันน่าจะถามอันนี้เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้
แหมตอบถูกแล้วทำเก่งเลย
มันเป็นตลาดที่ไม่ค่อยได้ใช้
ทำไมไม่สอนแบบพวกคำถามภาษาอังกฤษ
อ๋อเก่งอังกฤษ
ถนัดเลยนะ
โอเคนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับให้พวกเราได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ขอบคุณช่อง AO ของเพื่อนอาร์มด้วยนะครับที่ช่วยกระตุ้นและผลักดันให้พวกเรา
จาก200 sub
จาก200 sub
1 ปี200 sub
ข้ามคืนเดียว
เท่าไหร่ฮะ
2,000 ฝ่า ก็ขอบคุณด้วยบางทีเราก็เหมือนอยู่ในห่วงโคจรที่
ห่วงโคจร
ไม่อธิบายแล้วก็ขอบคุณอาร์ม
คือง่ายๆเราไม่เก่งหรอกแต่ว่าเราตั้งใจให้ทุกคนสนุก
ตั้งใจทำ
ใช่ให้ทุกคนเขามีเสียงหัวเราะกับเรา
ตั้งใจมากๆ
ใช่ขอแค่ทุกคนกดไลค์กด sub ให้พวกผมสักนิดนึง
ใช่สนุกไม่สนุกยังไงเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วย
สนุกอยู่แล้วพวกเรามั่นใจ ขอบคุณครับผมเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับโอเคครับบ๊ายบาย
อย่าลืมช่อง OODY นะครับอูดี้นะฮะขายเสื้อนะครับ OODY ไปซื้อเสื้อกันได้เลยนะครับผมอูดี้ดูก็มีนะช่วยแป้ง อ่ะเดี๋ยวกูจะบอกคำตอบให้มึงก่อนนะ ระบบสุริยะโอเคป่ะ
โอเค
คำตอบแรกนะ คือมึงตอบดาวเนปจูนไปเลยถามแล้วมึงตอบดาวเนปจูนไปโอเคป่ะคำตอบที่สองอ่ะมึงตอบดาวพุธไป
ได้
ต่อไปพฤหัสเลยโอเคป่ะ
โอเค
เนปจูนพฤหัสโอเคนะ
เนปจูนพุธพฤหัส
โอเค
เรียงกันเลยนะ
เรียงกันเลย
โอเคเดี๋ยวหล่อๆแล้ว
โอเค
โอเค
รู้ยังฮะพี่อันนี้ insert นะรู้
ว่าแล้ว ไอ้เหี้ยจริง
โอ้